หากจะมีใครสักคนที่ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ชื่อของเจงกิสข่านคงต้องอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาบนกองทองคำหรือสืบเชื้อสายราชวงศ์ใดๆ แต่เพราะเขาเกิดมาแทบไม่มีอะไรเลย แต่กลับเปลี่ยนโลกด้วยพลังอันน่าทึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นในทุ่งหญ้ามองโกเลียอันกว้างใหญ่เมื่อปีคศหนึ่งหนึ่งหกสอง เตมูจิน เด็กชายที่เกิดในเผ่าบอจิกิน ครอบครัวของเขาเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆ ในดินแดนที่ไม่มีการรวมศูนย์อำนาจ ชีวิตที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย กลับพลิกผันเมื่อพ่อของเขาเยสุไกถูกวางยาพิษตายโดยศัตรูของเผ่า เด็กชายเตมูจินในวัยเพียงเก้าขวบ ต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบไม่ทันตั้งตัว ครอบครัวถูกขับไล่ออกจากเผ่า ตัวเองถูกทอดทิ้งให้ลำพังในป่าเขา โดยไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก และไม่มีใครให้พึ่งพา เตมูจินและครอบครัวต้องใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดทุกวัน ล่าสัตว์ กินรากไม้ ยอมอดทนทุกอย่างเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อ คนอื่นเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำจากครูหรือประสบการณ์ แต่เตมูจินเรียนรู้จากความเจ็บปวดและการทรยศ